เย้
วันนี้เราจะมาดู pilot กี่หมื่นฟ้าค่ะ
หมื่นฟ้า
Your Sky Series
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นคู่น้องใหม่ของค่ายดูมันดิ
อ่า
ก็คือนัดอะเคย react moment ไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่วุ่นเรื่องวายโทมัสก้อง
<laughs> อ๋อ
เคยเห็นไหม
พี่จำได้แล้วเคยเห็นแล้วค่ะ
ดูไหมเนี่ย ดูไหมเนี่ยอัปเดตดูหนูบ้างปะเนี่ย
ดูค่ะ <laughs> ดู
<laughs> นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคือแฟนๆ ก็คือขอซีรีส์มาก คู่นี้แบบเอาจริงนะพี่แก้มหนูถือว่ามาใหม่แล้วก็
อืม
mass มากนะ
ใช่
เป็นคนพี่แก้มยังรู้จักเรายังรู้จัก
พี่รู้จักไงเออ
เรายังรู้จัก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูซีรีส์เขากัน ว่าจะเป็นยังไง
ว้าว
หนูรู้มาแค่เอามาจากนิยาย
อ่า
ว่าเหมือนมีนิยายด้วย
อ่าโอเคค่ะ
เนาะ โอเคแต่ว่าก่อนไปค่ะ
ฝากทุกคนด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยค่ะ
พูดคุยคอมเมนต์นะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเรา เผื่อค่ะพี่แก้มซีรีส์ on
ใช่
เผื่อแบบเราจะได้ดูเผื่อมีโอกาส
ใช่
เนาะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู pilot กันค่ะ
ได้มาอยู่คณะของพวกเราทั้งที จะไม่เรียกชื่อกันแบบดีๆ แบบธรรมดาไม่ได้ วันนี้เดี๋ยวพี่จะตั้งฉายาให้น้องๆเอง หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยหนูคุ้นหน้าน้องอะ
ถ้างั้นชื่อว่า
หล่อพี่ก็คุ้นวันนี้
เลท่อ
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
กูเห็นกูต้องได้แบบเทพบุตรสุดหล่ออย่างนี้ได้ปะวะ
ว้าว
อ้า ว
น้องน่ารักนะเนี่ย
ใช่หล่อกับน่ารัก
แก้มเป็นกระตักเลยอะ ถ้างั้นชื่อ
น้องน่ารักไง
แก้มย้อย
เอา
อ๋อแก้มย้อย
ดีไหมแก้มย้อย
เฮ้ย
น้องหล่อเท่กับน้องแก้มย้อย
น้องเท่ น้องเท่
นี่มึงบูลลี่กันแล้ววะ
น้องหล่อเท่อ่ะ ฮะ
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ
เออ น้องไม่โอเคหรือเปล่า
ชื่อน่ารักมากเลยครับ ขอบคุณครับ
อ้าว เมื่อกี้น้องเหล่ท่อ
อ๋อเหล่ท่อขอโทษ
เออ พี่ก็อ่านอยู่ตั้งนานเนี่ย
หนูขอโทษ
แก้มย้อยน่ารักอ่ะ
ผมชื่อที่รัก ใครๆก็ชอบบอกว่าผมเป็นคนน่ารัก
ชื่อที่รักเหรอ
สดใส คิดบวก friendly แต่บางที ไอการที่ผมเป็นแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะทำให้ผม
เอาเปิดตัว
โดน
น้องเก็บบอลให้หน่อยครับ
จ้า อ้าวไม่ใช่หนูนึกว่าพระเอก
คนเดิม โอ้โห
เอา
พระเอก
พระเอกมาแล้วค่ะ
1,000,000% เออ
เขาตึงอ่ะพี่เขาตึงอ่ะ
โอ้โหนัดเอาสิ
ฉายาหนุ่มหล่อโคตรอันตราย
เฮ้ย หนุ่มหล่อโคตรอันตรายด้วย และเตะบอลแม่นมากเลยอ่ะ
ขอโทษครับ
ไอ้มีอมยิ้ม
เอ้านั่นก็ไปเหรอ หนูลุ้นแทบตายว่าเขาจะพูดอะไร
เขาต้องโกรธกูแน่เลยว่ะ
สตาร์คาอะไรแก้มย้อย ไอคนอยู่ยังมานั่นน่ะพี่กูเอง หมื่นฟ้า
เอ้าพี่เขาเหรอ
แก้มย้อยเป็นไรอ่ะไม่ใช่ผับใช่บาร์ที่มึงไม่ชอบสักหน่อย
เออมันก็คงจะจอยอยู่หรอกถ้าไม่ต้องมาเพราะสัญญากับไอพี่โอมันอะ
มึงมาพวกกูอ่ะสบายใจได้เลยพี่โอไม่กล้าทำอะไรหรอก
เดี๋ยวก็จะมาได้รู้จักกันเพราะว่า
แต่มึงอ่ะ
เป็นเพื่อนสนิทกับน้อง
เลยนะเว้ยไม่รู้พี่โอแม่งใส่เหล้าอะไรให้เรากินหรือเปล่าอ่ะ ไปห้องน้ำแบบ
สวัสดีครับน้อง
ๆพูดถึงก็มาเลย
พี่มีเครื่องดื่มนะครับผมสำหรับน้องที่รัก
สำหรับน้องที่รัก
เฮ้ย กลัว ไม่ต้องกลัวนะอันนี้คือนอนแอลกอฮอล์นี่มีของแก้วพี่กินกับพี่แก้วนี้แก้วเดียวแล้วพี่จะทำตามสัญญาเลยพี่จะเลิกยุ่งกับน้องที่รัก
ทำไม
ที่เขากลัวกันว่าจะใส่ยาเลยหรือเปล่า
กูก็กินได้แหละ ก็พี่เขาบอกแล้วนี่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์อ่ะ
กูหายแป๊บนึง เฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะทำอย่างนี้ไม่ถูกนะเว้ย
ทำอะไร
เฮ้ยลีจอยไม่ไหวแล้วไอ้ลีเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยจะอ้วกแล้วเนี่ย
มึงไม่โอเค
กูโอเคมากๆเลยไปดู
เฮ้ยลีจอยเฮ้ยเดี๋ยวกูมามีสตินะเว้ยเดี๋ยวกูมา
แล้วพวกอย่าบอกนะทิ้งไว้กับไอพี่โอ
ลีไปไป
บ๊ายบายทุกคน
เอ้า มาแล้วอุ้ยหล่อมากเลยอะนะทำไมหล่ออย่างเงี้ย เปิดอก
กินอีกแก้วก่อนกิน
รักมานี่
ฟ้ามึงจะทำอะไรอ่ะมึงเอาเด็กกูคืนมานะอยู่ดีมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยนี่มึงเป็นเจ้าของร้านเนี่ยมึงกล้าขัดใจลูกค้าเอามาเนี่ย
อย่ายุ่งกับแฟนกู
อะไรอย่ายุ่งกับแฟนกู
เนี่ย
หนูก็ได้ยิน
ทำไมหล่อจัง
หล่อ
แต่ถ้ายิ้มกว้างๆแบบเนี้ย จะหล่อมากเลยนะ แล้วรักน่ารักไหม ไหนมาดูใกล้ๆหน่อยสิ
น่ารักอ่ะ ทำไมเคมีดีอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ตอบอ่ะรักไม่น่ารักหรอ
รักเมาแล้วนะเดี๋ยวพี่พาเขาไปส่ง
ไม่ทำไมลูกทำไมหล่อคนอย่างเงี้ย
โคตรพระเอก
ทำไงดีวะเนี่ย
หอมหัวรักหน่อย
อุ้ย
ฮะ
พ่อหอมหัวรักหน่อยพ่อรักแต่พี่เบฟอะแค่หอมหัวก็ไม่หอม หอมหัวรักหน่อย
เป็นพ่อแล้วหนึ่ง
รักนอนหล่อ
ไหนพ่อทุนหัวได้พ่อทุนหัว
รักหน่อยรักนอนหล่อหัวรัก
หอมหอมชัว
จุ๊บ ไอ้ยา
เมาแล้วเกียน
หอมแล้วครับ
ไม่นะ พี่ชอบ
โอเค
คือหล่อแบบหล่อ
หล่อล้อหล่อแล้วก็นิสัยคือหล่อด้วยอ่ะ
โอ้ my god เรื่องนี้น่ารัก
น่ารักเนาะ
แบบเนี้ย อันนี้เอาไปใส่ในซีรีส์ได้แบบน่ารัก
เนาะ
ที่รัก
เฮ้ย
ใครถ่ายวะ
คนอย่างหมื่นฟ้าเนี่ยนะ
ไปหาหัวมึงได้ไง
พี่หมื่นฟ้า รักขอโทษจริงๆนะครับเมื่อวานรักไม่น่าเมาเลยอะ
ไม่เป็นไรที่พี่ช่วยอ่ะก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนพลีน้องชายพี่เอง
แต่ว่า
ไม่เป็นไร
พันลี
ยังไม่เห็นรูปเหรอ เอา
อย่าลืมสามผมด้วยนะ หัวหน้าหัวเรา
โอ้ my god
ทำไมถึง
หรือว่าชอบตั้งแต่แรก
หมื่นฟ้า
พี่ว่าชอบตั้งแต่ตอนเตะบอลใส่หน้าแล้ว
มันก็บอกว่าสองคนนั้นเป็นแฟนกัน
เอา พี่โอขึ้น
เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิวะ เอ้ยมึงอะ
เรื่องจริงปะวะ
คนอย่างกูอ่ะไม่ชอบแย่งแฟนใครวะแต่กูก็ไม่ชอบถูกใครหลอก และยอมโดนต่อยฟรีเหมือนกัน มึงรู้ใช่ไหมพ่อมึงใครถ้ามึงโกหกกู ร้านมึงถูกสั่งปิดง่ายๆเลยนะ
เท่มาก
เอาดิ
พวกเราเป็นแฟนกันครับ
เอา
เป็นไงล่ะจ๊ะ ต้องมาแกล้งเป็นแฟน
ที่รักไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้นะ
พี่ช่วยรักรักก็ช่วยพี่
ก็แปลว่าเราคงต้องทำให้คนอื่น เชื่อว่าเราเป็นแฟนกันนะ
ไม่มีปัญหาเลยครับ เล่นเป็นแฟนพี่ รักทำได้
พี่อาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่อ่ะ
แหม
อาจจะแสดงออกไม่เก่ง
จุ๊บหัวซะขนาด
คนอื่นเขาอาจจะไม่เชื่อพี่ก็ได้นะ
เดี๋ยวรักสอนเอง
หน้าตึงๆกลายมาเป็น
ไม่ใช่ เกี่ยวค่ะเกี่ยว
ก็ต้องมีฉายาเรียกกันพี่ฟ้าครับเราจะเรียกว่าอะไรกันดีเหรอครับพี่ฟ้ามองรักแล้วพี่ฟ้านึกถึงอะไรครับ
เราไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไม่ได้นะครับแล้วอย่างนี้ใครจะเชื่อล่ะครับว่าเราเป็นแฟนกัน
ไม่ครับ
งั้นรักจะเรียกพี่ฟ้าว่าหล่ออันตรายเหมือนคนอื่นแล้วนะครับ
ทำไมพี่เขินพี่ฟ้าจังเลย
ดื้อ ก็เราดื้อไงพี่ก็เลยจะเรียกเราว่าตัวดื้อ
ดื้อตรงไหน ข้อ2คนเป็นแฟนกันต้องคอยให้กำลังใจกัน
สู้สู้ครับ
ไอ้อะ
มีความรักเหรอยิ้มใหญ่เลย
อะไรกูไม่ได้ยิ้ม
ก็เห็นยิ้มอยู่นี่ไง
เขาจะหล่อทุกคนทั้งเรื่องไม่ได้นะ
ข้อ3คนเป็นแฟนกันก็ต้องโดนตัวกันหน่อย พี่ฟ้าไม่กล้าโดนตัวรักหรอครับ งั้นเราลองเริ่มจากจับมือก่อนไหมครับ ไม่เป็นไรก็ได้ครับ รักขอโทษนะครับ รักเหมือนไปกดดันพี่ฟ้าเลยอะ
ก่อนเลยจ้ะ
โอ้ย Oh my god
คนเป็นแฟนกันนี่
โอ้ยตายแล้ว
ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
และข้อสุดท้าย ก็ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จริงๆแล้วพี่ฟ้าก็ไม่เห็นน่ากลัวเหมือนที่คนอื่นเขาบอกกันเลยนะพี่
น่ารักจะตาย
ใจดีจะตาย
ทั้งๆที่พี่ฟ้ารู้เรื่องของรักตั้งเยอะ แต่รักเหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องของพี่ฟ้าเลยอะ
แล้วอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพี่อะ
ถ้าสมมุติพี่ฟ้าสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ พี่ฟ้าจะขออะไรเหรอครับ
เป็นแฟน
เขาถ่ายคลิปอยู่เหรอ
เขาถ่ายคลิปพาทิตย์นะ
อ๋อ
ใช่ปะ
พี่จะขอให้สุดขอบฟ้ากับสุดขอบทะเลมาบรรจบกันจริงๆสักที โดยที่ไม่ต้องเห็นด้วยสายตา
เข้าถึง
แล้วเมื่อไหร่มันจะมาบรรจบกันจริงๆสักที
เขาติด
พี่ชอบไอ้แก้มย้อยใช่ปะผมรู้จักพี่ดี พี่คิดยังไงกับที่รักกันแน่วะ
ลุคนี้หล่อมาก
พี่ก็ชอบ
ในซีรีส์สร้อยแบบนี้ต้องมาสมผลกับความรู้สึก
ชอบจริง
กูว่าพี่ฟ้าชอบมึงแล้วจริงๆว่ะ
ไม่หรอก เขาแค่ทำตามที่ตกลงกันไว้เฉย
แล้วถ้าเขาชอบมึงจริงขึ้นมา มึงจะเอาไงวะ
ได้เอา
แล้วแบบนี้ถือว่าบรรจบกันหรือยังครับพี่เบฟรู้ได้ยังไงเหรอครับ ว่าพี่เบฟชอบพี่ดอมอะ
มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ง่ายๆมั้ง
ดมหัวอีก
เวลาที่เขาทำให้เราหัวเราะได้ง่าย
งั้นเหรอ
ก
ดเหรอ
กดเหรอ
ใช่
พี่หมื่นฟ้า
ๆ หรือเวลาคอยมีเขาเป็นกำลังใจ
ดื่มด้วยกันไหม
แล้วบางทีเขาก็ทำให้เราเป็นคนใหม่ด้วย
ผมไม่ดื่มครับ
ในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
พี่หมื่นฟ้าครับ ที่เราแกล้งเป็นแฟนกันเนี่ย เราก็ทำกันครบหมดแล้ว พวกเราเนียนกันไหมครับ
พี่ว่ายังทำกันไม่ครบนะ
พี่อย่าแกล้งกันแบบนี้สิครับ อันนี้เก็บไว้ทำกับคนที่รู้สึกจริง ๆ ดีกว่านะครับ
นัดนัดนัด
แล้วถ้าพี่ไม่ได้แกล้งล่ะครับ
พี่ไม่ได้แกล้งเลยครับพี่ขนลุกแล้วค่ะ
กี่หมื่นฟ้า
เดี๋ยวพี่ฟ้าหยอดผมเยอะๆเลยนะครับคนอื่นเขาจะได้เชื่อ
โอเค พี่เตรียมมาละ
พี่ฟ้า
พี่ไม่กินหมูหรอก กินหนูดีกว่า
เฮ้ย น้องอ้วกเลย
แค่เธอคิวต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอก หมูกระทะมันร้อน ขอพี่อ้อนได้ไหม กินข้าวแล้วอิ่มท้อง เห็นหน้าน้องแล้วอิ่มใจ
เออ
จบแล้
โอ้ยมาตอนไหนเนี่ย
ว เอ้ยแต่น่าจะในปีนี้นะจ๊ะเขาขึ้นเลยว่า 2024 ก็ปีนี้แหละทุกคน
24
ไม่แต่ตอนแรกอะคิดแบบคำจะพูดไว้เยอะเลยนะ พอไปเจออีมุกหน้าเตาหมูกระทะอะ
หน้าเตาเมื่อกี้อ่ะ
หนูว่าไปไม่ถูกเลย
โอ้โหยอมเลยพี่ยอมเลยอ่ะ
เคมีดีมาก
โคตรดีอ่ะ
และคือด้วยความที่หนูอะ react วุ่นเรื่องวายคู่เขามา ภาพที่หนูคิดอะว่าซีรีส์เขาที่อยากให้เขาเล่นคู่กันอะพี่แก้มสไตล์นี้เลย
ค่ะ
หนูรู้สึกว่าโทมัสเนี่ยดูเป็นพี่พระเอกแล้วเขาเหมาะกับบทแบบเนี้ย
เหมาะมากเหมาะ
เนาะแบบหน้าตาน้ำเสียง
คือบุคลิก character เขานี่ สุดยอดค่ะ
เหมาะมากคือแบบเหมาะมากแบบไม่รู้จะพูดยังไงอะทุกคนคือแบบว่าเนี่ยแหละพี่พระเอกที่แบบว่าใช่อะต้องหน้าตาแบบนี้ต้องแบบนี้อะ
แล้วมัน ใช่แล้วมันเป็นเหมือนพระเอกในนิยายจริงๆเลยนะ
ใช่ ทุกคนเข้าใจว่าแบบ feel เหมือนแบบว่าโอ้โหนี่แบบเนี่ยแหละพระเอกในนิยาย
นี่แหละพระเอกในนิยายที่ฉันต้องการไม่ใช่
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยเวลาฉันอ่านฉันต้องโอ้โหอย่างเงี้ยแหละ
ต้องเราแบบพระเอกต้องเป็นแบบนี้ใช่
แล้วแบบคือใช่มากส่วนกล้องอ่ะพี่แก้มคือน่ารักแบบว่าน่ารักธรรมชาติอ่ะ
ตามเออใช่
แล้วคือรู้เลยว่าน้ำเสียงเขาอ่ะไม่ได้แอ๊บน่ารักอ่ะ
ไม่เขาเป็นแบบนี้
เขาเป็นคนพูดเสียงแบบเนี้ยแต่แค่ว่าเวลาพูดจะมีแบบตาม
อืม
dialogue มันจะพูดให้ soft ลงหรืออะไรลงอ่ะแต่มันเข้ากับเขาอ่ะ
ค่ะ เข้ามากนะ
แล้วแบบกลายแบบเอ้ยคนนี้น่ารักแล้วเป็น ไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกมันเป็นเคมีที่แบบว่าเออว่ะทำไมเขาเหมาะกันอย่างนี้วะ
ใช่พี่
จริงๆ
เห็นแล้วแบบว่าเป็นสองบุคลิกสอง character ที่แบบว่าต่างกันเลยอะต่างกันแต่ว่าแบบพออยู่ด้วยกันแล้วมันโคตรดีอะมันลงตัวมาก
ก็ feel แบบพระเอกนายเอกนิยายมากอะพี่แก้ม
คือทั้งคู่เลยอะ
จริง
พระเอกก็ใช่พระเอกนางเอกนิยายสุดๆเลยอะ
เนาะ จริง แต่คือเราอ่ะไม่เคยอ่านหรอกนะเรื่องเนี้ยแต่คือนิยายเรื่องอื่นๆเวลาเราอ่านแล้วเราจะมีภาพในหัวอะไรอย่างเงี้ยของเราแหละเนาะเป็นปกติแต่คือคู่เนี้ยในความรู้สึกส่วนตัวของเราเองอ่ะเรารู้สึกว่าพอพูดว่ามาจากนิยายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ ใช่ อืม
แล้วพอมาดูตัวไพลอตที่เขาทำอ่ะ
ค่ะ
มันก็ดูเข้าอ่ะ
ถูกต้อง
เนาะพี่แก้ม character คือแบบใช่อ่ะ
ในส่วนตัวพี่เองพี่ก็แบบว่าไม่ได้มโนตัวเองไม่ได้มโนความคิดตัวเองว่าฉันเจอพระเอกในนิยายแล้วนะแต่พอมาเจออะมาเจอน้องแล้วแบบมาเจอพี่ฟ้าเนี่ยค่ะ
อ่ะ เออพี่ฟ้า
รู้สึกว่าตายแล้วฉันเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในนิยายแล้วอะ
จริงค่ะ
เหมือนแบบว่าน่าจะแบบว่าเอานิยายมาตั้งลงแบบมีชีวิตจริงๆอะ
เออคือแบบว่าหายากนะคนที่หล่อขนาดนี้
ถูก
แล้วน้ำเสียงอะน้ำเสียงเวลาพูดอะเขินมากคือน้ำเสียงเขาแบบไม่ได้เก๊กหล่ออะแต่เขาเสียงนอกกล้องเวลาหนูดู
ใช่
react วุ่นเรื่องวายเขาอะเสียงเขาก็โทนประมาณนี้
ก็เป็นแบบนี้อืม
แล้วคือแบบทำไมมันเข้าขนาดนี้วะ
คือมันเหมาะอะ
พี่พระเอก
เหมาะมาก
แล้วมันแบบเหมือนเขาแบบว่าช่วยให้ต่างฝ่ายต่างมีเสน่ห์อะ
อ่า
เพราะว่าคนนึงอามาแน่นอนอยู่แล้วทรงพี่พระเอกมาหล่อแต่พอมาเข้าเคมีอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้
ค่ะ ใช่
ตัวที่รักอะดูแบบว่าน่ารักดูน่าทะนุถนอม
ค่ะ ใช่
ดูแบบน่าเอ็นดู
ถูก
แล้วไอ้ตัวไพลอตยังไม่มีเรื่องอะไรให้มันดูดราม่าให้ดูหงุดหงิดเนาะ
ยังไม่เห็นมีแค่นิดเดียวตรงนั้นแหละ
เออมันแบบยังไม่มีอะไรเยอะอะอย่างตัว
อืม
ใครหน้าพี่โอที่แบบจะเข้ามาร้ายๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็โอเคเหมือนมาเติมเต็มให้พระเอกนางเอกเขาได้เจอกันน่ะ
อืม รู้เออใช่
เออให้พี่ฟ้ากับน้องที่รัก
ได้ตกลงเป็นแฟนกันค่ะ
ใช่
อืม
มันก็มีมุมตรงนี้ที่ทำให้เขาได้ใกล้ชิดกัน
ใช่แล้วค่ะ
แต่เราอะก็เดาไปแล้วไงว่าเขาอะอาจจะชอบก่อนอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าชอบตั้งแต่ตอนเตะบอลน่ะ
เผลอๆก่อนก็ได้นะพี่แก้ม
เออเราไม่เห็นไง
ไม่แน่นะเพราะนิยายเขาชอบมีอะไรแบบเนี้ยเราก็ไม่รู้นะ
อืม เออเออเราก็ไม่รู้จริง
เออไม่แน่นะทุกคน
ไม่งั้นเขาจะรู้สึกดีได้แบบ ขนาดนั้นเหรอ
ใช่ปะ
จริงไหม
เออ
พอเขาเห็นปุ๊บเขายิ้มแล้วอะ
เนาะ
เออเออเออเนี่ยน่าคิดอีกแล้ว
ไม่แน่ เพราะแบบหล่ออะไรนะหล่ออันตราย
ใช่ไหม
เราก็ไม่รู้อันตรายยังไงต้องรอดู
เขาก็ไม่น่าจะเข้าหาใครง่ายๆอยู่นะแต่พอกับน้องที่รักอ่ะอืมเขาก็เลยแบบเฮ้ยเห็นแล้วก็ยิ้มแล้วก็แบบเออต้องมีอะไรค่ะทุกคน
อ่ะถูก ที่รัก อืม แล้วมีอีกคนนึงเพื่อนเขาว่าที่เป็นน้องอะชื่ออะไรอะพันลีเหรอ หมื่นฟ้ากับพันลีใช่ปะถ้านัทจำชื่อผิดนะขอโทษนะน้องเขาอะคนนั้นหนูก็ลุ้นว่าอ๋อจะมีคู่เขาบ้างไหมสรุปไม่มี
น่าจะใช่น่าจะใช่น่าจะใช่ ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
<laughs> เพื่อนอย่างเดียว
เพราะเขาก็หล่อนะ
ใช่หรือว่าคิดเขามีคู่เพราะว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ในนิยายอาจจะมีเล่มของเขาก็ได้นะ
อืม อ่า
ไม่แน่นะอันนี้เดาเองไม่รู้เรื่องนะทุกคนเดาไปมั่วเพราะว่านิยายส่วนใหญ่เขาจะชอบมีเป็นแบบว่า
อืมอืมอืม ของใครของอืม
ต่อต่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเป็นจักรวาลของเขาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ลุ้นไง
อืม
เออแต่เอาคู่นี้ก่อนเอาคู่นี้ก่อนว่ารอติดตามค่ะน่าดู
ค่ะ ใช่น่าดูมาก
หนูขอเพิ่มอีกนิดเดียวหนูว่าชอบสี
ได้เลยค่ะ อืม
ของเรื่องอ่ะมันดูแบบว่าสดใสดีมันดูแบบว่า
ค่ะ
feel เหมือนแบบเรากลับ feel เหมือนหนูกลับไปดูขั้นกูอ่ะพี่แก้ม
ถูก
feel แบบว่าเหมือนเรากลับไปสดใสอีกครั้งกลับไปแบบแอบรักหวานหวานแหววแหววแบบอะไรที่มันแบบน่าจะทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้งอะไรอย่างนั้นน่ะ
สดใสใช่ อ่าใช่ใช่
เออเหมือนแบบฉันจะได้กลับไปดูซีรีส์ที่ทำให้เราแบบว่ามีแต่ความรู้สึกดีๆ feel good
อื มเพราะมัน feel good หมดเลยอ่ะ
สรุปแฟนคลับมาเม้นดราม่ายับเลยค่ะ
ดราม่าค่ะ <laughs> ไม่นะพี่ดูยังไงก็ feel good
เนาะ feel good ทุก
ใช่ feel good จริง
คน เห็นป้าแบบว่าพงเพื่อนอะไรก็น่ารักไปหมดไม่ได้มีอะไรดราม่ามากมาย
ๆใช่ แม้กระทั่งแบบว่าแจกมุกหวานอ่ะอืมไม่ feel good ได้ไงอ่ะเออมาเหมือน
หน้าเตา
เป็นไงล่ะ
หน้าเตากันเลยทีเดียว
<laughs> ใช่
ก็น่ารักดีเพราะฉะนั้นทุกคนก็ถ้าใครอยากเสริมอะไรแบบใครที่เคยอ่านอะไรเงี้ยก็มาแบบว่าเล่าได้นะนิดๆหน่อยๆ
เล่าได้เล่าได้ใช่
แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้น spoil หมดไปเดี๋ยวเราไม่ได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยแบบจะมาเมาท์มอยได้
อืมอืม นี่ขนาดเป็น Official Pilot นะ
Pilot
Pilot นี่พี่ดูจนรู้เรื่องแล้วอะ
ใช่
แล้วถ้า trailer จะขนาดไหนอะ
Pilot ทำดีมาก
ใช่ทำดีมัน
ถึงบอกว่าเอฟเฟกต์หรือกราฟิกอะไรบางอย่างที่เขาขึ้นมาพี่แก้มเอาไปใส่ในแบบว่าซีรีส์ได้เลย
ใช่ ซีรีส์ได้หมดเลย
ใช
พี่ว่าเขาน่าจะเป็นสไตล์นี้แหละ
่ เนาะน่ารักสไตล์นี้โอเคแล้ว
ใช่ ใช
สำหรับหนู่เรื่อง production นะหนูไม่มีอะไรเพิ่มเลย
ถูกพี่ว่าดีหมดเลย
เนาะดีดีดีมาก
อืม
เพราะฉะนั้นก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันค่ะเผื่อว่าซีรีส์มาและอยากให้เราได้ทำเราจะได้รู้ว่ามีฐานแฟนน้องๆรอดู react เราอยู่นะ
ใช่ ค่ะ
เนาะเราจะได้เอาไปว่าเราจะทำหรือไม่ทำดี
ใช่ดูแฟนคลับถ้ามีแฟนคลับเยอะนี่
แน่นอนทำเพราะว่าดูจากปฏิกิริยาก็รู้แล้วว่าเราชอบ
แน่นอนเลยค่ะ เราก็อยากมากค่ะวอนค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะพี่แก้มฝากอีกนิดนึงค่ะ
ห้ามลืมที่สุดค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย